สวัสดีครับ ผมจะคุยเรื่องการตั้งค่าใช้งานของ Pressure Switch ยี่ห้อ Danfoss รุ่น KP35 นะครับ เมื่อเราได้กล่องสินค้ามา เราก็จะเห็นว่า มียี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ ยี่ห้อ Danfoss แล้วก็รุ่น KP35 แล้วก็มีชื่อสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ Pressure Switch นะครับ แล้วก็จะมีสเปคคร่าวๆของอุปกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเปิดกล่องดูเลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาก็คืออันที่ 1 เราจะได้ชีตมาอันหนึ่งนะครับ เป็น installation guide นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชีตที่ แนะนำเป็นคำแนะนำในการติดตั้งนะครับ ต่อมานะครับชิ้นที่2เนี่ยก็จะเป็นฝาครอบนะครับ มันจะมีสกรูมาให้ 2 ตัว อันนี้ โอเค นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือตัวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวฝาครอบเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็จะเอามาปิด ด้านบนของตัว Pressure Switch นี้นะครับ โดยการที่ในขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะถอด สกรู2ตัวนี้ออกนะครับ ปิดไปแล้วก็ใช้สกรูที่ยาวมาอีกนิดนึงนะครับ เข้าปิดข้างบนนี้นะครับ2ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดู ทั่วไปก่อนนะครับ ก็ Pressure Switch ตัวนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นช่องที่ มีไว้สำหรับสายไฟนะครับ สาย control นะครับ เอาไปใช้ในการควบคุมนะครับ Pressure Switch ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับ เราต้องการใช้สวิตช์ที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งสวิตช์ที่อยู่ในนี้เนี่ยถ้าเราดูตามสเปคเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สวิตช์แบบ SPDT นะครับ มีอยู่ 1 ตัวนะครับ ทีนี้ ดูอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ press con นะฮะ ก็เขียนว่า G 1/4A นะครับ อันนี้เป็นสเปคของ เกลียวตัวนี้นะครับ ที่มี จุกหุ้มสีแดงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราถอดออกมาก็จะเห็นเกลียวนะครับ เกลียวอันนี้ก็คือเกลียว G ขนาด 2 หุนคือ 1/4A นะครับ แล้วก็มาดูด้านบนนะครับของตัว Pressure Switch เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมี หัวสกรูที่ เราสามารถที่จะ ปรับตั้งอยู่ 2 อันนะครับ หัวสกรูอันนี้เนี่ย จะเป็นหัวแฉกนะครับ ใช้ในการปรับตั้ง Range นะครับ แล้วก็หัวสกรูอีกอันนึง ตรงนี้นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าสำหรับไขควงปากแบนนะครับ เราก็จะใช้สำหรับการปรับตั้งค่า diff นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะปรับตั้งเนี่ยเราต้องไขแผ่นเพลทตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแผ่นเพลทเนี้ยมีไว้สำหรับล็อก หัวสกรูทั้ง2อันเนี้ยไม่ให้มันขยับไปไหนนะครับตอนนี้เราจะ ไขออกมาดูนะครับ ลองไขแผ่นเพลทออกมาดู เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถอดดึงมันออกมามันก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ มีอันนึงที่จะแนะนำนะครับก็คือตัวฝาครอบเนี่ยนะครับถ้าสังเกตดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีลายพิมพ์นูนขึ้นมานะครับ เป็นคำแนะนำในการปรับตั้งค่า Range แล้วก็ค่า Diff นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยก็คือว่า ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการปรับตั้งค่า Range นะครับแล้วก็จะมีลูกศรชี้บอกเลยนะครับว่า ถ้าเราหมุน หัวสกรูเนี่ยไปในทาง ตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกาคืออย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มค่า Range นะครับเราลองหมุนดูนะครับ อันเนี้ยมันก็จะเห็นว่า เข็มเนี่ยก็จะลงมาข้างล่างไปในทางที่เพิ่มค่าความดันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราหมุนกลับทางนะครับ ไปในทางที่ ทวนเข็มนาฬิกานะครับตัวเข็มที่ ปรับตั้งค่า Range เนี่ยมันก็จะมาในทางที่ลดความดันนะครับ อันนี้คือค่า Range นะครับต่อมาก็มาดูทางด้านขวามือนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็น หัวสกรูค่า diff เนี่ยหมุนในทางทวนเข็มมันจะเป็นการเพิ่มค่านะครับทีนี้เราก็ลองหมุนดูนะครับหมุนในทางทวนเข็มจะเป็นการเพิ่มค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสังเกตดูนะครับถ้าเราหมุนไปในทางที่เป็นทวนเข็มนะครับก็คือหมุนทางนี้ เราก็จะเห็นว่า เข็มเนี่ยมัน มีทิศทางเคลื่อนมาในทางที่เพิ่มค่านะครับในทางกลับกัน หมุนกลับทางมันก็จะลดค่านะครับ ก่อนที่จะปรับตั้งค่า Range แล้วก็ค่า Diff จริงๆนะครับผมอยากจะให้ดูภายในของอุปกรณ์ Pressure Switch ตัวนี้ก่อนนะครับ พอเปิดกล่องห่อหุ้มออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็น เป็นสวิตช์นะครับเป็นหน้า contact นะครับคือถ้าตามสเปคของตัว อุปกรณ์ที่อยู่ข้างกล่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็นสวิตช์แบบ SPDT นะครับสวิตช์แบบนี้ก็คือจะมีขา common 1ขานะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็คือขา1นะครับมีขา NC ก็คือขา2นะครับแล้วก็มีขา NO แล้วก็คือขา4ปกติถ้าเกิดว่าเราใช้ในงานควบคุมแรงดันของน้ำโดยใช้ปั๊มน้ำเนี่ยเราจะใช้ขา1ขา2นะครับ ทีนี้ ลองสังเกตดูนะครับก็คือสายไฟจะเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาต่อเข้ากับขั้วไฟนะครับแล้วก็ จะมีส่วนที่เป็นความดัน นะครับส่วนที่เราจะต้องไปต่อเข้ากับท่อนะครับเพื่อที่จะรับความดันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกลียวนะครับเกลียวตัวนี้เนี่ยถ้าตามสเปคเลยเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มองเห็นนะครับ ที่เขาเขียนว่า press con นะครับ press con ก็จะเป็น เกลียวแบบ G 1/4A นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาเห็นไหมฮะ contact type SPDT ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ IP30 คือกล่องห่อหุ้มนะครับ IP30 กล่องห่อหุ้มเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เป็นกล่องกันน้ำนะครับ ฝุ่นก็ยังเข้าไปได้นะครับเพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยก็มีรูอะไรอยู่อากาศผ่านเข้าออกได้นะครับ ที่จะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตรงนี้ครับ เห็นสปริงไหมฮะ ก็คือ Pressure Switch ตัวนี้ทำงานด้วยสปริงนะครับ การปรับตั้งค่า Range แล้วก็ค่า Diff เนี่ย ก็คือ ไปปรับตั้งกลไกของสปริงนั่นเองนะครับ คือเมื่อ ความดันนะครับมันมาถึงค่าที่เราตั้งไว้เนี่ย สวิตช์นะครับก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับอันนี้สำคัญนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการปรับตั้งนะครับ สำหรับการปรับตั้งเนี่ยเพื่อให้มันรวดเร็วนะครับแล้วอธิบายกันอย่างง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีแผนภาพมานะครับ แผนภาพนี้ผมใช้ในการอธิบายการตั้งค่า Range และ Diff นะครับ Pressure Switch ตัวนี้เนี่ยผมใช้ในงานควบคุมความดันของน้ำในระบบท่อนะครับ โดยใช้ สวิตช์ของมันนะครับเป็นสวิตช์ NC นะครับขั้วต่อ 1 กับ 2 เนี่ย ในการสั่งให้ปั๊มน้ำทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่ ตัวแผนภาพนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าผมมีแกนตั้ง เป็นตัว P นะครับคือย่อมาจาก Pressure คือความดันนั่นเองนะครับแล้วผมก็จะมีกำกับอันนึงว่า max นะฮะก็คือ ค่าสูงสุดนะครับ อันเนี้ยเป็นค่าสูงสุดของความดันที่ผมต้องการให้เกิดขึ้นในระบบนะครับซึ่งก็คือค่า Range นั่นเองนะครับกรณีของผมเนี่ยผมตั้งไว้ที่ 3 บาร์นะครับ แล้วก็ดูในแผนภาพนะครับก็จะเห็นว่า ผมจะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ อันเนี้ยหมายถึงความแตกต่างนะครับ แล้วก็บอกว่าไอ้ความแตกต่างเนี่ยคือค่า diff นะครับมันก็หมายถึงค่าความดันที่ตกลงมา จากค่า range นะครับหรือว่าค่าความดันที่ตกลงมาจากค่าสูงสุดอันนี้คือค่า diff นะครับคือถ้าใช้คำพูดของผมเนี่ยก็จะไม่งงนะครับ อย่างกรณีของผมเนี่ย ผมกำหนดให้ค่า diff เท่ากับ 1 หรือ 1 บาร์นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องกลไกการทำงานนะครับ ในตอนแรกเริ่มไม่มี ความดันอยู่ในท่อเลยนะครับ เมื่อเราสตาร์ทระบบนะครับ ปั๊มทำงานนะครับความดัน ของน้ำในระบบก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามทิศทางที่ผมทำลูกศรไว้นะครับจนกระทั่งมาถึง ค่าสูงสุดหรือว่าค่า range หรือว่าค่า maximum นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ ที่จุดนี้เนี่ย แรงดัน ของน้ำ ก็จะเอาชนะแรงดันของสปริงนะครับ แล้วก็จะมีกลไกข้างในของมันเองเนี่ยทำให้ตำแหน่งสวิตช์เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ ก็คือจากเดิม ต่อไฟให้ปั๊มทำงานก็จะตัดไฟปั๊มก็จะหยุดทำงาน นะครับ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไป <coughs> มีการใช้น้ำเกิดขึ้นนะครับ ความดันของน้ำ ก็จะตกลงนะครับตามทิศทางที่ผมทำลูกศรนี้นะครับ แต่ว่า ตำแหน่งของสวิตช์ นะครับยังคงค้างอยู่นะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับมันยังคงค้างอยู่ มันจะ คงค้างอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็ ความดันของระบบก็จะตกลงมาตกลงมาตกลงมานะครับ จนตกลงมาเท่ากับค่า diff นะครับอย่างกรณีของผมคือ1เนี่ย มันก็จะตกลงมาถึงค่า diff พอตกลงมาถึงค่า diff ปุ๊บก็จะมีกลไกภายในของ Pressure Switch ตัวนี้ ที่จะทำให้ สวิตช์เปลี่ยนตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คือ มาถึง จุดนี้จุดความดันนี้นะครับตกลงมาความดันตกลงมาเท่ากับค่า diff สวิตช์จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับจาก ตำแหน่งที่ ตัดไฟ นะครับเป็นต่อไฟให้ปั๊มทำงานนะครับพอต่อไฟให้ปั๊มทำงาน ความดันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามทิศทางที่ผมเขียนลูกศรเนี้ยนะครับ แล้วมันก็จะมาถึง จุดที่เป็นความดันสูงสุดหรือว่าค่า Range อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถึงตอนนั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับกลไกก็จะ ทำงานแล้วก็ทำให้ สวิตช์เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่ง ก็คือจากต่อไฟเป็นตัดไฟนะครับความดันก็จะตกลงมานะครับความดันของน้ำในระบบเนี่ยครับก็จะลงจะขึ้นจะลงจะขึ้นก็จะสวิงกันอยู่ระหว่าง ความดันแม็กซิมัมกับความดันที่ตกลงมานะครับ อย่างกรณีของผมเนี่ย ผมตั้งค่า Range ไว้ที่ 3 บาร์นะครับแล้วก็ค่า diff ไว้ที่ 1 บาร์ทีนี้เราก็มาดูว่า ค่าความดันตรงนี้นะครับความดันตัวล่างเนี่ยนะครับที่ปั๊มจะ เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเท่าไหร่ก็คือ เนี่ยครับ3ใช่ไหมครับข้างบนนะครับความแตกต่างคือ1ใช่ไหมครับ3ลบ1นะครับก็เท่ากับ2ใช่ไหมครับ2บาร์นะครับ ผมใส่หน่วยให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราเห็นเป็นภาพกันแล้วนะครับค่าความดันตัวล่างเนี่ย เราไม่ได้ใช้ในการปรับตั้งนะครับ เราใช้ค่า diff เราใช้ค่า range 2 อันนี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้ผมให้ดูการตั้งค่า range ที่ผมตั้งไว้ที่ 3 บาร์นะครับ แล้วก็การตั้งค่า diff ที่ผมตั้งไว้ที่ 1 บาร์นะครับ การตั้งค่าตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการตั้งค่าหยาบอยู่นะครับ การตั้งค่าละเอียดเนี่ย เราควรจะ ตั้งค่ากับ Pressure gauge นะครับเพราะว่า เราก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ภายในของ Pressure Switch เนี่ยเป็นการทำงานด้วยกลไกของสปริงนะครับการที่เราบิดหมุนตั้งค่าเนี่ยมันก็ได้ค่า ความถูกต้องระดับหนึ่งนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ยังคงจะต้องไปจบที่ เปรียบเทียบดูกับ Pressure Gauge ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะเอาสวิตช์ตัวนี้นะครับพร้อมละนะครับที่จะเอาเข้าไปในระบบนะครับทีนี้พอเมื่อ ระบบทำงานนะครับปั๊มเริ่มทำงานนะครับผมก็จะดู Pressure Gauge นะครับแล้วก็จะ หมุนปรับตั้ง นะครับ หัวสกรูทั้ง2อันนี้นะครับค่า Range แล้วก็ค่า Diff เนี่ยให้ได้ค่าที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ การตั้งค่า Range แล้วก็ การตั้งค่า Diff ของ Pressure Switch Danfoss KP35 ก็มีเท่านี้ครับผม